สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะมาให้หลานๆทำเออปลากระพงทอดน้ำปลาราดน้ำต้มยำเอยน้ำยำมะม่วงนะคะ
พริกสด
เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าพวกเราจะทำยังไงอะไรกันมั่ง สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการหั่นมะม่วงแล้วนะคะ แล้วเราก็หั่นมะละกอด้วย
เออ อันนี้อันนี้อะไรมะม่วง
มะมะม่วง
อันนี้ก็คือเราเราฝานมะม่วงไว้ทำยำมะม่วงนะคะ ราดเออปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
ใครเป็นคนหั่นคะ ใครเป็นคนฝานคะ
ยาพันค่ะสวัสดีค่ะ เออเนี่ยเสียงดังฟังชัดยายหัน
ส่วนพ่อครัวคนนี้ก็กำลังหั่นพริกเตรียมใส่น้ำยำนะคะ
อนาคตจะเป็นเชฟ หญิงลงไปนะจ๊ะ
เชฟไก่ค่ะ
เออ
แล้วคนที่กวาดอยู่นั้นใครคะ
อันนี้ผู้ช่วยพ่อครัวค่ะ
<laughs> อันนี้เราก็เอาน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาคือปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะปกติเลยนี่
ทำอะไรมั่ง
เราก็กำลังปรุงน้ำยำนะคะ มะละกอแล้วก็ฝาดแล้วนะคะอันนี้มะม่วงแล้วก็ฝาดแล้ว มะม่วงเปรี้ยวนะคะ อุ้ย
เฮ้ย
น้ำอ้อย น้ำลำไย
ลำไยไม่ใช่
น้ำชูชิ
น้ำชูซู
เออน้ำซูชิ
น้ำ
ชูซูชิ
น้ำน้ำซูชิ
โออีโออิชิ
เออนั่นแหละ
เขาเรียกโออิชิไม่ใช่ซูชินะยาย
น้ำซูชิ
บ้านบ้านบ้านยายเอิญน้ำซูชิ
เจอเซลล์จากเซลฟี่เป็นโซฟีเนี่ย
โซฟี คุณยายชอบพูดผิดพูดถูกเหรอคะ จากเซลฟี่เป็นโซฟีก็มีนะคะ
จกโจกค่ะจกโจกกับครอบครัว
ก็ทำน้ำยำอยู่นะคะนี่ ซอยพริกเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
อ้าวแล้วแล้วเปไม่ได้ทอดปลาเหรอ
ยังไปยังไม่ละลายเลย ยังละลายไม่ รอสักหน่อย
พอ
ใส่ทุกอย่างลงไปในน้ำยำนะคะ
อืม อืม
พริก
ใช่เอาไปเลย เพราะมันต้องปรุงกันมัน ถ้วยเองอะมันเล็ก
สรุปแล้วแชมมี่ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้ ไอ้มันเอาที่ใหญ่กว่านี้ดิ
เอาอย่างเงี้ยถ้วย
เออถ้วยที่ใหญ่กว่านี้มันจะได้คลุกมะม่วงถนัดถนัด เออโอเค
เปลี่ยนถ้วยนะครับ ถ้วยเมื่อกี้มันเล็กเกินค่ะ
อืมเอามะม่วงลงเลยเลยชิมเดี๋ยวแม่ชิมเดี๋ยวที่เผ็ด
ใส่มะม่วงค่ะ
อันนี้คือน้ำยำมะม่วงนะคะ เอาไว้ราดปลาเอ่อกระพง เออทอด
ทอดน้ำปลาค่ะ
ทอดน้ำปลา
เมนูนี้ก็เป็นเหมือนเมนูปลานึ่งมะนาวนะคะ ก็คือเราอยากกินค่ะ เพราะว่าเราไปกินที่ทะเลนะคะ แต่ว่ากินที่ทะเลมันไม่สะใจนะคะ เราก็เลยต้องมาทำกินเองค่ะนี่ทะเลที่เรา ที่ปิดในชลบุรีตอนนี้จะเป็นทะเลที่อยู่ใน ความดูแลของทหารหรือว่าทะเลในค่ายอะไรอย่างนี้นะคะ เขาปิดไม่ให้
ก็หาดบางแสนอะไร
เข้านะคะ หาดบางแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวราดกับปลา
เพราะว่าหาดบางแสนคนเที่ยวเยอะใช่ไหมคะเขาก็เลยปิดเพราะว่าป้องกันโควิดนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ต้องรักษาตัวป้องกันไว้ก่อนใส่แมสนะคะ
เดี๋ยวราดกับปลาแล้วกินกับ
นี่ใส่แมสเราก็ใส่แมสกันนะคะ เราก็ต้องรักษาตัวไว้ก่อน เราก็เลยทำกินที่บ้านกันเลยค่ะ มันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเราก็จะไปทอดปลาคุณแม่ก็กำลังทอดนะคะ
นี่แหละ
เออ
เออ
เราเอาปลากระพงนะคะ ผ่า
หนูว่าไปอยู่ทะเลมา
กลางนะคะ
นั่นแหละ ที่ทะเลเรากินไม่สะใจไงมะม่วงมันอะไร
น้ำมันบน
อันเนี้ยเราทำเองเราก็ใส่ เครื่องเยอะ
เราบ้านๆนะคะ เราทำกันแบบบ้านๆ
ๆเราไม่ได้ทำแบบบ้านๆเราก็ทำกินแบบบ้านเรานี่แหละสไตล์บ้านเรานี่แหละ
กระพงเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ผ่าซี่กลางนะคะ ผ่าแบบไม่ต้องขาดนะคะ แล้วเราก็เอาลงไปทอดนะคะ
เออเขาก็ไม่ กล้ามา ยื่นหรอก
กำลังปรุงน้ำปลาที่จะไว้ราดปลากระพงของเรานะคะนี่
ทำอะไรอันนี้
อันนี้เราทำน้ำปลา ที่ราดนะคะนี่
อืม
เออ
อืม ไม่ต้องไอ้นี่เยอะเดี๋ยวเค็ม
ถ่ายเป็นรูปเลยนะ
ถ่ายแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน อันนี้เราราดน้ำปลาแล้วนะคะ น่ากินมาก ทำเองนะคะนี่
นั่นแหละหมักหมูหมักเอ ปลาหมึกข้างนอก
เราก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้เราก็จะมีปลาหมึกย่างด้วยนะคะ แล้วก็คอหมูย่างด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ได้ทำการย่างหมูอยู่นะคะ แล้วเราก็จะย่างปลาหมึกด้วยนะคะ เราแวะไปอาบน้ำแป๊บเดียวนะคะ เราจะให้ดูสิ่งที่ทุกคนต้องดูนะคะ เราไปอาบปลากระพงทั้งตัวเหลือแค่นี้ค่ะ
ยายผันกิน
ยายผันกินนะไม่ทันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมี
ให้ยายหญิงด้วย
ยายหญิงด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
อร่อยค่ะ
เรายังมีคอหมูค่ะ
แล้วก็ปลาหมึกย่าง
แล้วก็มีปลาหมึกย่างใครที่เขากินก่อนเขาก็จะอิ่มก่อนแล้วเขาก็จะอดกินคอหมูย่างกับปลาหมึกหวานๆนะคะ
แน่ใจนะว่าฉันจะอด
อุ๊ย มีเสียงตอบรับตอบกลับเรามาค่ะ ว่าแน่ใจเหรอ ว่าฉันจะอด เราก็ไม่สามารถต่อต้านคำนั้นได้นะคะ เพราะเขาไปห้องนะคะ นี่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไงก็เออเก็บไว้ให้ลูกหลานกินด้วย ไม่ได้กินคนเดียวหรอกค่ะ
ให้ลูกหลานแต่ว่าเราแค่มาไม่ทันนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้าค่ะ เรายังมีของแซ่บอื่นๆอยู่นะคะ
มั่นใจมาก
ดูสิคะทุกคนเราอะไปอาบน้ำมาแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดนอนแต่เขาบอกว่าเรามั่นใจนะคะ เพราะว่าชุดนอนน่ะมันเล็กนิดนึงค่ะ เขาก็เลยขำกันค่ะ
ชุดนอนชุดนอนเล็กค่ะ
ชุดนอนมันเหมือนชุดนอนเด็กอะค่ะ มันเล็กมากค่ะ แต่เราก็ยังขยันขยอใส่นะคะ เพราะว่ามันสวยค่ะ <laughs> และเดี๋ยวเรามาดูตอนหมูย่างปลาหมึกย่างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ อาหารเราก็แซ่บมากเลยนะคะ ตามที่เราถ่ายให้ดูเลยนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย